กระทรวงการคลังเตรียมแจกเงินเยียวยากลุ่มลูกจ้างข้าราชการ ระบุปัจจุบันมีลูกจ้างที่เงินเดือนไม่เกิน 15,000 บาทอยู่ราวๆ 1.37 แสนคน และวงเงินเยียวยาอาจจะไม่ได้รับเต็มจำนวน 7,000 บาทเท่ากับกลุ่มอาชีพอิสระนะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชอบวิดีโอนี้ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญสำคัญจากทางช่องเรา นางสาวกุลยาตันติเตมิทผู้อำนวยการสำนักงานเขตเศรษฐกิจการคลังหรือสศคนะครับได้เปิดเผยนะครับว่ากระทรวงการคลังกำลังพิจารณาการเยียวยากลุ่มลูกจ้างข้าราชการที่มีรายได้น้อยตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังโดยปัจจุบันกลุ่มลูกจ้างดังกล่าวที่มีเงินเดือนต่ำกว่า 15,000 บาทต่อเดือนมีอยู่ประมาณ 1.37 แสนคนทั้งนี้เพื่อช่วยลดค่าครองชีพเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่ยังไม่สรุปว่าจะใช้ฐานเงินเดือนใดเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาช่วยเหลือที่ผ่านมานั้นนะครับรัฐบาลได้มีมาตรการเยียวยาผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ต่อประชาชนกลุ่มต่างๆที่มีรายได้น้อยทั้งที่เป็นแรงงานในอาชีพอิสระและไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมและกบข.รวมถึงแรงงานในระบบประกันสังคมที่มีเงินในบัญชีไม่เกิน 500,000 บาทไปแล้วก็ตามนะครับ แต่ก็ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือยังอาจจะตกหล่นอยู่คนที่ทำงานในระบบราชการโดยเฉพาะลูกจ้างในระบบราชการที่มีรายได้น้อยและเงินเดือนไม่เกิน 15,000 บาทนะครับ ดังนั้นการช่วยเหลือกลุ่มลูกจ้างราชการที่มีรายได้น้อยดังกล่าวกระทรวงการคลังจึงพิจารณาที่จะจ่ายเงินเยียวยาให้กับคนกลุ่มนี้อย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากคนกลุ่มนี้ยังถือว่าเป็นกลุ่มคนที่ยังทำงานและมีรายได้สม่ำเสมอเพียงแต่ว่ามีรายได้น้อยเท่านั้นดังนั้นเงินเยียวยาที่จะได้รับในคนกลุ่มนี้จะไม่เท่ากับคนที่ได้รับในโครงการเราชนะนะครับอย่างไรก็ตามวงเงินเยียวยาที่จะจ่ายให้กับคนกลุ่มนี้ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาโดยกรมบัญชีกลางได้รับมอบหมายให้พิจารณาในเรื่องดังกล่าวร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งการเยียวยากลุ่มนี้ก็จะถือเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับและล่าสุดนะครับทางรัฐบาลได้ออกพรก.เงินกู้1ล้านล้านบาทเพื่อฟื้นฟูและเยียวยาผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่โดยเฉพาะการเยียวยาผลกระทบต่อประชาชนด้วยการแจกเงินเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ของประชาชนโดยตรงโดยรอบแรกนั้นนับตั้งแต่การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในช่วงต้นปี 2563 รัฐบาลได้แจกเงินให้ประชาชนในอาชีพอิสระคนละ 15,000 บาทในโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับซึ่งมีคนได้รับเงินในโครงการนี้ราวๆ 31 ล้านคนและใช้เงินเพื่อการเยียวยากว่า 2.97 แสนล้านบาทนะครับ ต่อมาเมื่อมีการระบาดรอบที่ 2 ในปลายปี 2563 ต่อด้วยต้นปี 2564 รัฐบาลได้ตัดสินใจแจกเงินเยียวยาประชาชนอีกรอบนึงนะครับในชื่อโครงการเราชนะโดยแจกเงินให้คนละ 7,000 บาทคาดว่าจะมีคนที่ได้รับสิทธิ์ราวๆ31 ล้านคนและใช้เงินราวๆ 2.1 แสนล้านบาทและต่อมาไม่มีการร้องเรียนว่าคนในระบบประกันสังคมส่วนหนึ่งก็ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจอีกด้วยจึงทำให้รัฐบาลโดยกระทรวงแรงงานตัดสินใจแจกเงินให้กับคนกลุ่มนี้ซึ่งมีจำนวน 10 ล้านคนคนละ 4,000 บาทนะครับ ซึ่งจะต้องใช้งบประมาณ 3.7 หมื่นล้านบาทอย่างไรก็ตามการแจกเงินเยียวยารอบใหม่ในโครงการเราชนะได้เพิ่มหลักเกณฑ์ในเรื่องรายได้ของคนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาและที่สำคัญก็คือกำหนดว่าจะต้องมีรายได้ต่อปีไม่เกิน 300,000 บาทและมีเงินในบัญชีเงินฝากไม่เกิน 500,000 บาทนะครับ ส่วนเงินในบัญชีที่ลงทุนหรือในสลากออมสินไม่นับรวม ส่วนคนในระบบประกันสังคมที่จะได้รับเงินเยียวยาคนละ 4,000 บาทนั้นนะครับเงื่อนไขสำคัญจะต้องไม่มีเงินฝากในบัญชีเกิน 500,000 บาทส่วนจะมีเงินเดือนหรือรายได้ทั้งปีเท่าไรนั้นนะครับไม่เอามานับรวมและถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญจากทางช่องเราส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ยอมให้เธอเป็น number one lady เพราะว่าเธอนั้นสวยและก็เซ็กซี่แอบชอบเธอมาตั้งแต่ตอน baby มีแฟนหรือยังครับเพราะผม crazy.